สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เข้าครัวกับป้าส้มจะพามาทำแกงเขียวหวานกระดูกอ่อนหมูใส่มะระจีนนะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่อร่อยมากๆค่ะ คุ้มค่าที่จะทำนะคะ เราจะสามารถกินกับข้าวสวย หรือว่ากินกับขนมจีนก็ได้ค่ะ บ้านเรามีไก่ด้วยเหรอป่ะ ไก่มาจากไหนนี่ มาแข่งพูดเนี่ย ไก่มั่งนกมั่ง โอเคค่ะป้าส้มจะมาแนะนำเครื่องปรุงคร่าวๆนะคะ ป้าส้มใช้พริกแกงเขียวหวานตลาดนะคะ ประมาณ1ขีดค่ะ แต่ ป้าส้มก็ เหมือนทุกครั้งอะค่ะ ป้าส้มต้องมาเพิ่มเครื่องเทศนะคะ ก็มียี่หร่านะคะ กานพลูนะคะ กระวานเขียวนะคะ มีอันนี้ถ้าใครชอบก็ใส่นะคะ แต่ว่ามันก็จะทำให้รสชาติอร่อยมากขึ้นนะคะ ทำแกงเขียวหวานเนาะ แล้วก็เม็ดผักชีค่ะ ทุกอย่างนี้เราจะไปคั่วก่อนนะคะ กระวานนี้เราจะทุบเอาเปลือกออก แล้วจะเอาเม็ดไหนเข้าไปคั่วนะคะ แล้วเราก็โขลกค่อยในใส่พริกแกงนะคะ ในพริกแกงก็มีแค่นี้ค่ะ แล้วก็มีกะปิเนาะ ส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นนะคะป้าส้มใช้ นี่ค่ะ ขยับมานิดนึงป้าส้มใช้มะพร้าวขูดนะคะรสกับข้าวมาให้ครึ่งโลค่ะ มะระจีนหั่นชิ้นเล็กแช่น้ำเกลือไว้นะคะ น้ำตาลปึกค่ะ ผงปรุงรสหมูนะคะ น้ำปลาค่ะ เราก็จะใช้ กระดูกอ่อนนะคะ ใช้กระดูกอ่อน เราล้างดีๆ แล้วก็หั่น ไม่ต้องหั่นให้หนามากนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นะคะ เครื่องปรุงคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เครื่องเทศทุกอย่างเราจะคั่วแค่พอให้หอมนะคะ ส่วนเม็ดกระวานเราจะไปแกะออก แล้วก็เราค่อยตำรวมกันให้ละเอียดก่อนนะคะ ตอนนี้เรา ตั้งกะทินะคะ แล้วก็เราจะไม่ให้กะทิแตกมันนะคะ เจ๊ใส่พริกแกงเลยค่ะ วันนี้มีผู้ช่วยนะคะ น้ำพริกแกงเขียวหวานของเรานี่เราเอามาเพิ่มเครื่องเทศนะคะเพื่อนๆ แต่เครื่องเทศมันอยู่ตรงนี้นะคะ ผัดก่อน ใส่น้ำตาลลงไปผัดเลยนะ เราจะปรุงก่อนนะคะ ใส่เครื่องเทศลงไปด้วย เครื่องเทศที่ป้าส้มแนะนำไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ ใส่ลงไปให้หอมค่ะ ใส่ลงไปเลย เราป่นแล้วนะคะ เราจะไม่ให้กะทิแตกมันนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่กระดูกหมูลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ กระดูกหมูเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็หั่นนะคะ มันจะอร่อยนะคะ สามารถเก็บกินได้หลายวันด้วยนะคะ เราจะเคี่ยวกระดูกหมูกับกะทิก่อนนะคะ เราจะไม่ให้กะทิแตกมันนะคะ เดี๋ยวไปวางก่อนได้ ถ้ากะทิแตกมันมันไม่อร่อยเนาะ
จ้ามันนั่นไงมันเป็นก้อนก้อนกะทิ
ส่วนเราก็จะปรุงด้วยน้ำปลา ปรุงเครื่องปรุงให้มันได้เข้าเนื้อก่อนนะคะ น้ำปลา2ช้อน แกงนะคะ วางค่อยๆก็ได้ค่ะเจ๊
เดี๋ยวเขาจะแตก
แล้วก็ผงปรุงรสหมู1ช้อนนะคะ เราจะปรุงให้รสต่ำไว้ก่อนนะคะ ถ้าขาดเหลืออะไรเราชอบรสไหนเราปรุงเพิ่มได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยรอตอนมันดูกหมูเคี่ยวดูกหมูให้เปื่อยก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยมาดูค่ะ
แม่งกลายมาวุ่นวายกับบ้านเป็นเรื่อง
ต่อ เดี๋ยว เราเคี่ยวมาจนกระดูกเปื่อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะระที่เราบีบน้ำออกก่อนนะคะ ให้เราต้องเคี่ยวนานๆให้กระดูกมันเปื่อยก่อนนะคะ แล้วก็ เร่งไฟให้เดือด แล้วก็ใส่มะระอย่าคนเยอะค่ะเจ๊ เดี๋ยวมันจะขมนะคะ
ใช่ไหม
ใช่ แค่นั้นก่อน อย่าเพิ่งคนเยอะ ปิดฝาไว้ค่ะ ตอนนี้เราแกงกระดูกก็เปื่อยแล้วนะคะ มะระก็สุกแล้วนะคะ ผ่อนไฟก็ได้ค่ะเจ๊ เราก็จะทำการแต่งหน้านะคะ ด้วยพริกเหลืองพริกแดงที่เราหั่นแช่น้ำเกลือไว้นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ เราทำปากคนนะคะ ใช่ อันนี้เราจะไม่แกงนานแล้วนะคะ เราก็จะทำการ พร้อมจะตักเสิร์ฟแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ น่ากินมากๆเลย สวยไหม
สวยน่ารับประทานใบ โหระพา
ใบโหระพาโรยนิดครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ กดลงค่ะ กดไอ้นี้ลงก่อน แล้วก็ ก่อนเราจะยกลงนะคะ เพื่อนๆ เคล็ดลับในการทำแกงเขียวหวานให้อร่อยน่ากินเข้มข้นนะคะ โอเค เราก็จะราดด้วย หัวกะทิค่ะ เราราดด้วยหัวกะทิเข้มข้นนะคะ นี่มันอร่อยอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ เดี๋ยวไปดูตอนป้าส้มจัดจานนะคะ ตอนนี้แกงเขียวหวาน กระดูกอ่อนใส่มะระจีน ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆ จะกินกับข้าวสวยก็ได้หรือจะราดขนมจีนก็อร่อยนะคะ เมนูก็ไม่เชิงว่าง่ายนะคะ แต่ก็ถ้าเราเตรียมเครื่องปรุงให้พร้อม มันก็คุ้มค่าที่จะทำค่ะ อร่อยๆนะคะ น่ากินไหม ทำง่ายค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ทานข้าวด้วยกันกับป้าส้มนะคะ
มาดามส้มมาดามส้ม
แกงเขียวหวานไก่ค่ะ ตอนนี้แกงเขียวหวานกระดูกอ่อนใส่มะระของป้าส้มก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆ เมนูง่ายๆ จะกินกับข้าวสวย หรือว่าจะกินกับขนมจีนก็อร่อยค่ะ นะคะ เหมาะที่จะทำให้ครอบครัวกินนะคะ ลองเข้าทำตามป้าส้มดูนะคะ มีเคล็ดลับเยอะแยะที่จะบอกเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ทานข้าวด้วยกันกับป้าส้มนะคะ แกงเขียวหวานกระดูกอ่อนใส่มะระอร่อยอร่อยค่ะ รสชาติเข้มข้นเลยนะคะ